สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แผ่น จับตรงกลางๆหน่อย
คนบ้าเห็ด
เออ
มาถึงก็ลุยงานนะคะ วันนี้ เพชรกับเบนไปโรงเรียนเนาะ ก็สิเงียบเหงาแน่พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยบ่อยู่ ไปโรงเรียน
จับนะ นะ เป็นปะ อืมโอเค ได้อยู่
บายน็อตเดียวใช่ไหม เอาเจ้าไม่ขีดเหมือนทุกครั้งที่ทำก่อนเหรอ ตลับเม็ดเหรอ
เดี๋ยวเอามากันบ่
มาลงมา
หรือว่ามันอยู่บนเสา
จะรับมา
ไว้เมื่อวานนี่ก็ลุ่ม
ในล่างนี่บ่
ล่างเพชรเอาไปไว้บ่หรือเห็นเมื่อวาน ไว้แล้วเขาจะไว้ เอาไว้แล้ว
ไปจับแข็งๆบ่มือ
มันเที่ยง
ไม่ใช่เห็บหมา ก็คือเห็นเห็บหมาอยู่หรอ
เฮ้ยจะอยู่จะ
เออให้แหละแบบหันแหละ
อยู่
คือเห็บหมา
แต่มันเสียมัน ที่จังครับ ที่แต่มันแข้งขาโป้พูดน้อย ที่อยู่ในโพนี่
แกงคอมันดูสิ
เดี๋ยวนี้
เป็นโต
เราที่คุณเขาเป็นโคกขึ้น
ถ้าแม่ผู้ใหญ่อยู่นี่ เราไปธุระ นี่มันแห้งได้ มือเฮานี่มือเขานี่อันนี้หมดนะ มันอยู่ในต้นแดง คือเห็บมานี่ ผมโหนจะไม่เคยเข้าป่า
โอ้ เฮ้ยบ่กิน แต่แค่คาโป้ยังบ่กิน ตะกี้เอาเมื่อให้แม่ตะกี้เอาอยู่ในกอไผ่หลาย ตะกี้เพิ่นยัง
สมัยตัว บ้านฝรั่งยัง ผมเดียวที่มันก็ดีเด้ง ไม่ได้เลยบานปลาย
เคยเคยเคยเดินไปเคยไปตะกี้เขาพันปลาละ
มาไหนมาเร็ว
หลาบเลย คือมือเห็นอยู่ดอนให้เจ้าอันเคยไปถิ่มไว้หันไปดำหน้าหันจักดอน
เอาทางมา
แล้วอันเฮ็ดอัน อิหยัง เฮ็ดผึ่งยังบ่กินเนาะ เฮ็ดผึ่งยังบ่กิน
เจอย่าน
มันก็สิว่าจังไดมันแล้วเอเละอยู่ แต่น้องว่าน้องกล้วยยังบ่กิน นี่แหละ
ทำกัน
เนื้อพวกพวกน้อยๆออกใหม่ๆกับสองสามเดือนให้บ่บ่กิน เนื้อมันสิเหลวมันเจ้าเหลวมันเล็บมันเศร้ามันบ่กิน เออ
เออมันแข็งนี่มันแซ่บเด้อ ตำปนใส่ปลาทู
ก็กินอยู่บ่เคย
มันหอมมันแซ่บ
มาแค่นี้
ก็กินอยู่
ไปใจ
แต่คงจักว่าตัวใดบ่เคยว่าเฮ็ดมาที่เห็นอยู่ แต่สิเห็นมันแข้งตัวนี้ยังบ่เคยเห็น
กินแต่เห็บหมา
ว่าบ่
ในแกงบ่กินกินแต่เห็บหมา
ตวนเด้อหอยอบืน
ฮะ เป็นอะไร
คิว
คิวอีกแล้ว
น้ำมันบ่อยากเทียบอันนี้
เอาไปเปลี่ยนเขาแล้วเนาะ
อยู่เตียง มันก็น้ำดินมันจืดแล้ว
บ่แม่นมันคิวนี่ คิวกาว
นี่คือ อ๋อผู้เจ้ากาวคิดอันนั้นบ่เนาะ
ไม่รู้หรอกต้องให้เขาชิมตะอ้วนอันนี้น้ำที่มาส่งใหม่เหรอ
อืม
หาแล้วนี่นี่เฮ้ยนี่เบิ่งไปหานั่นหุบก่อนนะยุงมากัดเห่าเลยเอาขามามาแล้ว
เฮ็ดเด้อยุ่งก็มากัดเพิ่นหั่น
แม่ในทูกัน
อ่ะ
ไปซื้อน้ำแพ็คกินอยู่แบบนี้
ยืนอันนี้คนนั้น
เมื่อวานก็เทถิ่ม
อยู่เอาก่อน
จับดีๆได้
เอาลูกก่อน
เสมอ
อย่าไรคือบ่เอาก็
เห็นบ่นะมองขีดนี่
เจ้าคือบ่เอากระแปง
ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกให้มันเห็นมองขีดเห็นบ่นะมองขีดข้างล่างนะ เออ สุดแล้วบอกจำพูดแล้วบอก
ไปละ
ลุงชอบกะเอานี่เราดูใน ยูทูบ อ้วน
เราจำได้นี้อย่างรุ่นนี้พวกเราต้มหรืออย่างนี้
ลุงมันเยอะ มาเอาน็อตหรือเปล่า
ร้อย
มาถึงแล้วก็ ลุยงานเลยนะคะเนาะเริ่มยิง ไม้ฟ้าเนาะ ภารกิจวันนี้ก็ยิงไม้ฝา จะเสร็จหรือเปล่า ก็คอยติดตามตอนต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ